ครับก่อนอื่นก็กล่าวสวัสดีนักเรียนทุกคนแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับผมนายภาคภูมิโกไสยนะครับหรือ ชื่อเล่นนะครับก็คือ kruart นะครับก็ตอนนี้นะครับก็ เป็นครูนะครับสอนในสาระการเรียนรู้สังคมศึกษานะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสรุปนะครับสาระ สำคัญ เรื่องของสังคมศึกษาเนื้อหาศาสนาป.1 จะเป็นอย่างไรนะครับ ไปรับชมและรับฟังได้เลยครับ มาดูกันที่ เนื้อหานะครับเนื้อหาก็จะแบ่งได้ดังนี้นะครับ 1. ศาสนาในประเทศของเรานะครับ 2. พุทธประวัติ 3. พุทธสาวก 4. พุทธศาสนิกชนตัวอย่าง 5. นะครับชาดกวันสำคัญทางพระพุทธ 6. หลักธรรม 7. ชาดก 8. พุทธศาสนสุภาษิต และ 9. หน้าที่ของพุทธศาสนิกชนครับ ครับมาดูเนื้อหาแรกกันเลยนะครับ ศาสนาในประเทศของเรา นะครับ 1. นะก็คือศาสนาพุทธแน่นอนก็คือประเทศไทยเราเนี่ย มีผู้นับถือศาสนาพุทธมากที่สุดนะครับ คิดเป็นร้อยละ 90นะครับ รองมาก็คือศาสนาอิสลามและสุดท้ายคือศาสนาคริสต์เนาะ เรามาดูศาสนาแรกกันก่อนคือศาสนาพุทธนะครับเป็นศาสนาประเภทอเทวนิยมก็คือเป็นศาสนาที่ไม่มีพระเจ้า มีต้นกำเนิดที่ประเทศอินเดีย มี ศาสดานะครับ หรือผู้ก่อตั้งศาสนาเนี่ยก็คือ พระพุทธเจ้านะครับแบ่งเป็นนิกายเถรวาท และมหายาน ตำราที่สำคัญก็คือพระไตรปิฎกครับ น้องๆที่เป็นพุทธศาสนิกชนทุกคน จำไว้ให้ดีนะครับเพราะเชื่อว่ามีออกสอบแน่นอน ต่อไปนะครับศาสนาคริสต์นะครับ เป็นศาสนาเทวนิยมมีต้นกำเนิดที่กรุงเยรูซาเล็มนะครับนับถือ ก็คือพระผู้เป็นเจ้าก็คือ พระยะโฮวานะครับสูงที่สุดหรือว่าใหญ่ที่สุดนะครับ ศาสนาสำคัญคือนี่แหละครับตามรูปนะครับพระเยซู แบ่งเป็นนิกายโปรเตสแตนต์ออร์โธดอกซ์โรมันคาทอลิก มีคัมภีร์หรือว่าตำราสำคัญก็คือคัมภีร์ไบเบิลนะครับ ศาสนาอิสลามนะครับ ศาสนาอิสลามเนี่ยมีต้นกำเนิดที่เมกกะนะครับที่นครเมกกะ นับถือ พระอัลเลาะห์นะครับเป็นพระเจ้าสูงสุด ศาสดาคือท่านนบีมูฮัมหมัด นะครับ มีนิกายสำคัญก็คือซูฟี วะฮาบี ซุนนี ชีอะห์ คอวาลี ตำราสำคัญคือคัมภีร์อัลกุรอานครับ ไปดูสไลด์ถัดไปได้เลยครับ ครับ ต่อไปเป็นเนื้อหาพุทธประวัตินะครับ คืออะไรนะครับ ก็คือ ประวัตินะครับที่สำคัญของศาสดาของเราก็คือพระพุทธเจ้านะครับ ที่ ชาวพุทธ ในประเทศไทยของเราเนี่ยนับถือนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ แบ่งเป็น 3 ช่วงเวลาก็คือ 1 นะครับ ช่วงประสูตินะครับ โดยสิทธัตถะซึ่งก็เป็น พระนามเดิมของพระพุทธเจ้านะครับ เป็นพระโอรสของ ขออภัยครับ เป็นพระโอรสของพระเจ้าสุโธทนะ และก็พระนางสิริมหามายาเนาะ ประสูติมันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะครับ อายุ 16 ปีท่านก็ สมรสกับพระนางยโสธรานะครับ แล้วก็ให้กำเนิดโอรสก็คือราหุล ต่อมานะครับ การตรัสรู้เนาะ ท่าน เมื่ออายุ 29 พรรษาเนี่ย ทรงตัดสินใจออกบวชนะ ผ่านการบำเพ็ญ ทุกขกิริยานะครับ แต่ว่า ก็ยังไม่ค้นพบทางพ้นทุกข์สักทีนะครับ ท่านก็เลย พบวิธีใหม่นะครับ ซึ่งก็คือวิธีทางสายกลางนะครับ และจากนั้นเนี่ยเมื่อท่านค้นพบวิธีนี้แล้วเนี่ยท่านก็ตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้านะครับ ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะครับ โดยธรรมะที่ตรัสรู้ก็คือ อริยสัจ 4นะครับ สุดท้าย ดับขันธ์ปรินิพพานนะครับ ท่านก็ดับขันธ์ปรินิพพานในวัย 80 ปี หรือ 80 พรรษานะครับ ใน วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะครับ ซึ่ง วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เนี่ยก็ ถือได้ว่าเป็นวันสำคัญของชาวพุทธก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานนั่นเองครับ สไลด์ถัดไปไปดูเนื้อหากันเลยครับ เรื่องวันสำคัญทางพุทธศาสนานะครับ วันมาฆบูชานะครับ วันแรกเนาะก็คือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 นะครับ เป็นวันอะไรนะครับ มีความสำคัญอย่างไรก็คือเป็น วันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์นะครับ และ พระสงฆ์จำนวน 1,250 รูปเนี่ย มาชุมนุมกันโดยมิได้นัดหมาย ต่อมานะครับ วันวิสาขบูชาก็คือขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะครับ ก็คือวันที่พระพุทธเจ้า ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนั่นเองนะครับ ที่เราได้เรียนไป ต่อมา วันอาสาฬหบูชานะครับ ก็คือขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 พระ พุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดงเทศนาครั้งแรกคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะครับ เกิดพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ครบองค์3ประการเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ15ค่ำเดือน8และสุดท้ายวัน มาฆบูชานะครับก็คือขึ้น8ค่ำเดือน6นะครับเป็นวันถวายพระเพลิงพระสรีระ ของ พระพุทธเจ้านั่นเองครับ ต่อไปนะครับ หลักธรรม ทาง พระพุทธศาสนานะครับมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ ดูด้านบนสุดเลยนะครับก็คือโอวาท3นะครับโอวาท3คืออะไรนะครับก็คือการละเว้นจากความชั่ว ประพฤติความดี ทำความดีทำจิตใจให้สงบนะครับ2เลยก็คือเบญจศีลนะครับเบญจศีลก็คือศีล5นะครับก็คือมีอะไรบ้าง1ไม่ฆ่าสัตว์2ไม่ลักทรัพย์3ไม่พูดปด4ไม่นอกใจแฟนและ5ไม่ดื่มสุรา3ครับสังคหวัตถุ4มีอะไรบ้างคือ1ช่วยเหลือแบ่งปัน2พูดจาไพเราะ3ทำตนให้เป็นประโยชน์และ4วางตัวให้เหมาะสมครับ ต่อไปนะครับก็คือชาดกนะครับชาดกเนี่ย ใน สไลด์หรือว่าในสรุปครั้งนี้นะครับผมก็แบ่งเป็น2ชาดกเนาะได้ยกตัวอย่างมาให้2ชาดกที่คิดว่าในช่วงชั้นที่1เนี่ย น่าจะเรียนอยู่และน่าจะออกสอบบ่อยที่สุดนะครับก็คือ1สุวรรณสามชาดกนะครับ สุวรรณสามชาดกเนี่ย ให้ข้อคิดในเรื่องของคนที่มีความเมตตาต่อทั้งคน ที่เป็นมิตรและศัตรูทำให้ชีวิตสงบสุขได้โดยไม่มีอันตรายใดๆนะครับและสุดท้ายวานานุปชาดกนะครับก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรนะครับทั้งสองเรื่องนี้นะครับ ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับโอเคนะครับ ไปเนื้อหาถัดไปได้เลยนะครับ หน้าที่ของพุทธศาสนิกชนนะครับ ก็คือ มี2แบบเช่นกันนะครับก็คือการบำเพ็ญประโยชน์ต่อศาสนสถานนะครับได้แก่ช่วยการรักษาความสะอาด เนาะ บริจาคทรัพย์ตามกำลังนะครับแล้วก็ร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา การแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะครับอีกข้อหนึ่งเนาะน้องๆหนูก็อาจจะทำได้ก็คืออาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่นะครับจัดเตรียม สถานที่หรือจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการ ร่วมประกอบพิธีเช่นธูปเทียนดอกไม้ต่างๆแบบนี้เป็นต้นครับหรือว่าการจัดโต๊ะหมู่บูชาแบบนี้ก็ได้นะครับ ไปต่อเลยครับ เรื่องของพุทธสาวกนะครับ พุทธสาวกเนี่ย นะอันนี้ก็ได้ยกตัวอย่างมาในเรื่องของสามเณรบัณฑิตนะครับ สามเณรบัณฑิตเนี่ยก็คือเป็นแบบอย่างของผู้ฉลาดเนาะมีความตั้งใจในการใฝ่รู้ ใฝ่เรียนขยันช่างสังเกตนะครับ ปฏิบัติด้วยความเพียรจนสำเร็จอรหันต์นะครับ อันนี้คือลักษณะของสามเณรบัณฑิต หรือว่าเณร ที่มีความใฝ่รู้นะครับ ต่อไปเนื้อหาของศาสนิกชนตัวอย่างนะครับ ในนี้ผมก็แบ่ง เป็น2ท่านด้วยกันก็คือ ท่านในหลวงรัชกาลที่9นะครับก็คือทรงเมตตากรุณา นะครับ ทรงมีความกตเวที และกตัญญูนะครับ แล้วก็มี การครองราชย์โดยธรรมนะครับโดยยึดหลักทศพิธราชธรรม และคนที่2นะครับก็คือพระยา สุทธธรรมมนตรีนะครับท่านมี1เลยคือเรื่องของความเมตตากรุณาและ2ก็คือเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตครับ ต่อไปนะครับก็คือ เนื้อหาพุทธศาสนสุภาษิตนะครับ พุทธศาสนสุภาษิตก็คือเป็นสุภาษิตที่ใช้สอน นะครับ ใช้สอนใช้บอกกล่าวเรื่องราวต่างๆนะครับเป็นคำสอนทางพุทธศาสนาเนาะ มีอะไรบ้างนะครับผมยกมา3ตัวอย่างนะครับก็คือ1อัตตหิอัตโนนาโถอันนี้ น้องๆหลายคนหรือว่าเพื่อนๆหลายคนที่เข้ามารับชมเนี่ยก็น่าจะคุ้นกันนะครับก็คือ ตนและที่เป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นเองก็คือเป็นสุภาษิตยอดฮิตเลยขออภัยเป็น ศาสนสุภาษิตที่พุทธศาสนสุภาษิตที่ยอดฮิตเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ สัจเว อมตาวาจานะครับก็คือความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือพาโลอปริยา ยานะโกนะครับก็คือคนโง่หรือคนพาลไม่ควรเป็นผู้นำนั่นเองนะครับก็อยากให้ นักเรียนทุกคนหรือว่า ใครก็ตามที่เข้ามาดูเนาะแล้วมีน้องๆบุตรหลานนะครับ อยู่ในชั้นเรียนป.1 เนี่ยก็ อันนี้ก็เป็น3สุภาษิตหลักๆเนาะเผื่อจะออกข้อสอบนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เนาะ ครับกับผมนะครับก็ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ เนื้อหาต่างๆนะครับสรุปบทเรียนหรือว่าแม้แต่เนื้อหาที่เกี่ยวข้อง กับ บทเรียนต่างๆทั้ง วิชาสังคมศึกษาและวิชาอื่นๆนะครับผมก็จะ ทยอยทำมาเรื่อยๆนะครับและอัปโหลดลงใน YouTube นะครับช่องทางของผมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับคนที่สนใจเนาะ หรือว่ามี สไลด์ไว้ให้นะครับ ทักเข้ามา ทางคอมเมนต์ได้นะครับ หากสนใจสไลด์นะครับ โอเคครับ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับใน สรุปบทเรียนหน้า สวัสดีครับ